สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายน้องนะครับ วันนี้เราจะมากินอะไรกัน
แกงเห็ดฟางครับผม
เออวันนี้เรามากินข้าวนะครับ
อ่า
ผมกับข้าวของเรามีแกงเห็ดฟางแล้วก็ลาบปลานะครับ
ลาบปลา
ลาบปลาครับ นี่
ดูดอกเลย ดอกเบ้อเร่อเลย สุดเด็ด
อืม ลาบปลาก็อร่อย วันนี้หาผักได้น้อยเดียวครับ พอดีรีบนิดนึง
อืม นี่ก็เด็ดแล้วพี่เอ็ม ชับพลู อร่อยแล้ว
จะใช้มือเลย มันตักไม่ขึ้นครับผมเห็ดเข็มทอง <laughs>
อืมฟง
มีใบมะกอกด้วย ใบมะกอกมีน้อยเดียว แตกไม่ทันครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ มันคล่องคอ
เห็ดหวานมาก
เกือบเรียกผิดเมื่อกี้เนี่ย จะเรียกเห็ดเฟียงแล้ว <laughs>
เหมือนกัน เฟืองฟาง
บ้านผมเรียกเฟียงคุณผู้ชม
เฟียง
มีมะเขือเนี่ย
ไม่ได้เอาผักตุ่นหมูต้นหมามา
มันเข้าเหรอพี่เอ็ม
อืม
มากินอันนี้เนาะ
อื้อหือ ถึงข้าวล้ำขนาดละ
สุดยอด คล่องคอเลยซดน้ำซดน้ำ
ต้มเห็ดตั้งหม้อใหญ่นะคุณผู้ชมในหม้อก็มีอีกนะครับ ในตักมาได้นิดเดียวเองเนี่ย เยอะมากวันนี้
เดี๋ยวมาทำลำมาให้จีเหรอ ฮะ มันคืมไหมเนี่ยวันเนี้ย
เมื่อคืนฝนมันตก
แดดไม่ค่อยมีอ่ะมันเนี่ย เย็นสบาย
เออ มันจะกล้าเกาะเหรอมันบินมา แกงร้อนขนาดนี้
ควันขึ้นมันก็หนีอ่ะ ข้าวไหมพี่เกม จะข้าวเพิ่มไหม
ยังไม่อยู่ ผักอันนี้หนอนมากินหมดเลยคุณผู้ชมเนี่ยหนอนตัวเล็กอ่ะมันกินเต็มเลยเมื่อกี้ผมดึงออกไปหลายตัว
หุ่นหมดเลย
อืม ไม่รู้ดึงออกหมดเลยกินไปไม่เป็นไรตัวเล็ก ผักทอง
น้ำแกงแบบหวานไปเลยอ่ะ
ตักเยอะดิอ่ะ เยอะเนี่ยวันนี้ ใส่เห็ดฟางทั้งสองกิโล
ผมบอกอยากกินเห็ดฟาง พี่เกมหามาแกงเลยอะ เอาน้ำเพิ่มไหม
อ๋อ น้ำเยอะเดี๋ยว เห็ดไม่หมด มาเลยซดน้ำ
อื้อหือ
ผมชอบฟักทองครับ เฮ้ยหนอน
เล่นอะไรเนี่ย
ฮะ
โอ้
ไปยัง
ใจหาย
ฮะ
ใจหายเลย
ใจหายไปไหน
ตกใจอ่ะ
ไปไหนอะ
แล้วมันเขียวๆด้วยเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจัดเลยหนอนอ่ะ อย่าอย่าเลยอย่างงี้
ทำไม
ไม่เอาไม่เอา ผมช็อกได้เลยนะ
น่าสงสารคนกลัวหนอนคุณผู้ชม ที่ตัว
ฮะ มันบ่ใช่หนอน
ไปข้ามหมดแล้ว
งู งูใหญ่นะถิ่นนี้
ข้ามสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม
แซ่บมากแกงเห็ดละ
สดเอาหมด แซ่บอ่ะ อือหือ กะเพรา ดูดู เอามาถัด
อิ่มแล้วอะ
อืม เห็นน้อยเดียวเนี่ย
อิ่มข้าว ข้าวหมดแล้วด้วย
ตักกินเล่นนะ เนี่ยตักกินเล่นเลย เสียดายอะ
โอ้ย ดูดอกนี่คุณผู้ชม
มันไม่ตูมมันเป็นดอกบาน ถ้าตูมพี่ก็
ตุ้มๆนี่หวานนะ
น่าจะหวาน
ทำผมระแวงทีเนี้ย กลัว
ไปโอ้โห ไม่ไหวก็ ไว้ยังไงนี้ก่อน
ข้าวหมดแล้ว
วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินกับข้าวแบบบ้านๆนะคุณผู้ชมลาบปลาแล้วก็แกงเห็ด ฟางเนาะอร่อยมาก
โอ้ หวาน
ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับพวกเราเนี่ยนะครับและพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ